รีดริงเรไรกล่อมพรึมไพรกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริ่งกรุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอม
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้มาส่งงาน preamp รุ่นท็อป JKT รุ่น D77 นะครับผมมาส่งงานให้คุณชัยมาทุรสนะครับ ซึ่งเป็นลูกค้าประจำของที่ร้านนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ test กันสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะส่งลูกค้าเอาเป็นหน้ากากสีดำนะครับผมเฮ้ยผมยังไม่ได้ยึดหน้ากากนะพอดี preamp เพิ่งเสร็จนะครับผม เดี๋ยวลอง test กันสักนิดลูกค้าใส่หูฟังนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับ
หรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายลา
ตัดความถี่ได้ทุก
ใจ
volume นะครับ
ถ้าอยากดูตัวเปิดหลังครัวเข้าจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ
ขอเป็นแป้งโคโดโมะด้วยนะ
หอมน่าดู
ชุด sub นะครับ
รีดริงเรไรกล่อมพรึบไพรกล่อมใจ
นุ่มสุด
ชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริ่งกรุงที่คอควายบอกความหมายบางนา
เดี๋ยวลองขยับความถี่นิดนึงนะครับ
กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอมไกลดังสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ค่าแก่เพราะท่าแท้ของเราใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนสาวบ้านนะเกลียดปลาร้า หรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดลักครัวเข้าจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจ ให้เข้ามาน้องจะทาแม่ รอ
นะครับผมก็ preamp เนี่ยมันมี cross sub ในตัวเหมือนที่ผมหมุนให้ดูเมื่อกี้นะครับผมเราสามารถที่จะปรับความถี่นุ่มความถี่แข็งนะครับผมได้ละเอียดเลยนะก็คือตั้งแต่ความถี่30 เฮิร์ตซ์นะครับผมจนไปถึง 150 เฮิร์ตซ์ได้เลยนะครับนะก็แล้วแต่การจูนความถี่ของลูกค้าแล้วก็แล้วแต่นะครับตู้ของลูกค้าได้เลยนะครับนะก็เดี๋ยวตัวนี้รีบจะส่งไว้ลูกค้านะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็แจ้งเข้ามาได้นะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ 2,990 บาทนะครับโอนเงินส่งให้ฟรีมีประกันพังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานนะครับลูกค้าไม่สะดวกสั่งตรงกับผมไปสั่งในแอป TikTok หรือแอป Shopee ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อเอาไว้ให้นะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ